สี่เฟซอะทักมาบอกว่าขอเข้ากลุ่มขอเข้ากลุ่ม
ไอคนนี้มันชื่ออะไรนะมันชอบอ้างชื่อเป็นชื่อ Q ชื่อ Q แล้วก็
มันบอกว่ามันชื่อคิวซัน
เออคิวตันแล้วไม่รู้ว่าชื่อจริงมันชื่อคิวตันหรือเปล่าใช่ไหม
คิวซันไหนก็ไม่รู้
อันนี้ที่พูดอยู่นี่มีใครบ้างเลยที มีโจ้อะ มีนัท หรือฮิตเลอร์นี่ใครวะ แต่อยู่อย่างตรงอ่ะอยู่อย่างตรงที่รับด่าแม่งไปทีอ่ะ แม่งก็ตึงกันอ่ะ
อยู่ ผมอยู่ห้องบนครับ หัวใจบ้าบิ่น
เออ อยู่อย่างตรงอยู่อย่างตรง
พวกกงครับ ผมพวกกงกับ 2PM
เออ นัทลองบอกวันนี้เมื่อกี้มันยังไงบ้างไอคนนี้มันมีประวัติมายังไงบ้างนะที่ผ่านมา
เป็นมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพ
มันบอกว่ามันเป็นมิจฉาชีพมันเกรียนหมดอะตอนแรกอะมันเคยมันเกรียนเลยล่ะมันปลอมเฟซแล้วก็ไปผ่านกลางแล้วมีคนแจ้งมา ว่ามันเกรียนอะไรเงี้ย
อ๋อไปผ่านกลาง
ก็เออแล้วก็เลยทักไปหามันบอกว่าเออเนี่ยไปกงไปเกรียนเงี้ยไม่กลัว โดนแจ้งความหรือไงอะไรเงี้ย แล้วพวกก็เอาอีกเฟซหนึ่งทักมาเลยบอก อะไรอ่ะ อะไรนะตกลงจะเอายังไงอะไรเงี้ยเอาไงเจอก็ได้อะไรก็ได้ไง สักแป๊บหนึ่งก็เลยคุยกันลากไอ้กรุงมาคุยด้วยเลยไอ้กรุงก็ ถามว่าอยู่ไหนกรุงถามว่าเออมานี่มาดีโอนี่ก็ได้นี่มาเดี๋ยวไปหา
มันก็อารมณ์นี้เลยป่ะอารมณ์เดียวกันเลยป่ะที่แบบว่ามาเข้ามาแล้วมาแถ
แล้วมัน เหมือนกันนั่นแหละอารมณ์ ห้าวของมันนั่นแหละก็ไม่รู้ไอ้กรุงก็ถามมาดีโอไหมมันบอกไม่มามันก็ มาก็ได้ไหนก็ได้ไปไปมามาก็ไม่เห็นอะไรสักอย่าง ไปไปมาก็แรปแรปด่าแรปด่าอย่างเงี้ยแหละ
ไม่มีที่อยู่ เออ
<laughs> อย่างที่เห็นนั่นแหละ
ก็อย่างเดียวแรปอย่างเดียว แรปไปเรื่อยแรปแถไปเรื่อยแล้วบอกคนอื่นแถที่จริงมันแถเองเมื่อกี้บอกที่อยู่บ้านบอกชื่อซอยไปแม่งยังไม่กล้ามันยังไม่กล้าไปเลย
อืม อืม เขาบอกอะไรนะเป็น อะไรนะมีรุ่นพี่
เออใช่
อะไรชื่ออะไรนะเป็นอะไรโอรสโอรสอะไรเนี่ยแหละ
เมื่อกี้บอกรุ่นพี่แถวแถวด้านหลังห้างรุ่น
เออมีรุ่นพี่มีอะไรเรียนจบยศอะไรนะ
ไปเรื่อย
ไปไปมามาเป็นโยธินเดี๋ยวโรงเรียนอะไรไม่รู้มัน
ประมาณว่ามันจะ search ใน Google search ใน Google มันว่าใครเก่งสุดในซอยนี้อะไรอย่างเงี้ยในถิ่นนั้นอ่ะ
อืม
แล้วมันก็มาพูดแรปแรปโชว์ แต่คือโชว์เกมตัวเองพอเจอจริงๆปั๊บเอาไม่กล้าที่อยู่ไม่
เชียว
แถไปเรื่อยไงบอกว่าอยู่บ้านอยู่บ้านเขาบอกอยู่บ้านแต่เช็คไอพีแล้วอยู่ร้านเน็ต
กล้าร้านเปิด เออ
เล่นร้านเน็ตอืม
ใช่ไหม ปากบอกอยู่บ้านอยู่บ้านติดคน
ควยในคลิปอัดมาอย่างดีเย็ดแม่บอกว่าผมคิวหัวทีมไวโซพ่อมึงอ่ะ
อ้างไปเรื่อยเลย
กูถามเข้าไปตรงๆประเด็นเย็ดแม่เงียบกริบเลย
<laughs> บอกไม่ใช่มีคนจ้างบอกคนจ้างมามีคนจ้างมา
ไม่ใช่ มีคนจ้างผมมาโห
และตามเงิน ไอ้เหี้ย
เราเงิน
แล้วเมื่อกี้มันบอกกูเองว่ามันนะข้องกับกูเอง กูไม่เข้าใจมันตอนแรกมันบอกว่ามันจ้างมีคนตอนแรกคุยกันนะเว้ยที่คนน้อยๆอยู่ในทีเอสอ่ะมันบอกว่ามีคนจ้างกันมาบอกว่าแรปตามเงินมีเงินมาแค่ไหนก็แรปเท่านั้นแล้วพอเอาจริงๆพอมึงถามปั๊บ อ้าวไอ้เหี้ยมันข้องกูเองพอข้องกูเองแต่บอกที่อยู่ไป บอกให้กูไปหา
อืม
ถ้าเกิดมันข้องกูเองให้มาบ้านกูเลยก็จบไอ้สัตว์ เด็กกะโหลกที่หายอ่ะ
มันบอกว่ารู้จักกับเต้ยตอนนั้นมันพูดด้วยนะบอกรู้จักกับเต้ยอะไรอย่างงี้เพื่อนเคยเป็นแฟนเก่าของอะไรอ่ะแวนโก๊กป่ะแบบอะไรไม่รู้บอกเคยจะมีเรื่องอะไรไปกินข้าวมันไก่อะไรก็ไม่รู้พูดอะไรไม่รู้ของมัน
โคตรซุยเลยฮะ บอกเฟซ
ไปเรื่อยมิจฉาชีพแต่มันเกรียนจริงมันเกรียนเกรียนเด็กในกลุ่มไปเหมือนกัน
อ๋อเกมในกลุ่มมันเหมือนกัน
แล้วมาเฟซปลอมไหมใช่เป็นมิจฉาชีพเลยล่ะ
ก็ ขอให้ทุกคนตอนนี้นะครับที่ฟังคลิปอยู่นะครับที่สนใจจะซื้อโค้ดอะไรพวกนี้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นของใครนะใครเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ก็ระวังมีผู้มิจฉาชีพอยู่อย่างนี้อยู่นะ แล้วก็คอย ประมาณว่า อัดคลิปแรปด่าเพื่อสร้างกระแสให้ตัวเอง จะเกาะคนดังประมาณนั้น ไม่แน่เดี๋ยวพอจบกับกูไปเสร็จอาจจะไปต่อนัดซามิโนก็ได้ทำไปเล่นไป
<laughs> มันมาก่อนแล้วล่ะ
มาก่อนเลยใช่ไหมไม่ได้คลิปไม่ได้มาดูนะไม่ได้โพส
ไอ้เฟซปลอมที่เห็นอยู่ตอนเนี้ยสองสามอันอ่ะของมันทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ไปเกาะกระแสอัดคลิปด่าไง คลิปด่า
<laughs>
ก็เดี๋ยวให้รู้ๆไว้ก่อนเลยตรงนี้ว่าไอ้คนเสียงอย่างนี้นะถ้าเกิดมีเสียงนี้เข้ามาใน TS นะครับให้แบนออกก่อนเลยนะเพราะว่ามันอันตรายนะครับไอ้พวกนี้ มันจะเนียนด่าไปเรื่อยทำไปรู้จักคนนู้นคนนี้ทีอะไรอย่างนี้ ทุกคนตอนนี้ก็ทุกคนก็จำเสียงมันได้แล้วแหละง่ายๆเลยเสียงมันก็ทุกคนรู้คุ้นหูอยู่แล้วมาหลายคลิปแล้ว ใน TS เมื่อกี้ด้วย เดี๋ยว เรียกมาใหม่เรียกมาใหม่ มาครบ4 นาทีแล้วเมื่อกี้แบนไป4 นาที เมื่อกี้แบนไป4 นาที เดี๋ยวบอกมันด้วยจะเปิดคลิปจะเปิดเสียงคลิป จะมาหรือเปล่า
เฮ้ยมันจะเข้ามาไหม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมีคนวันนั้นมีมันด่าสู้ไอ้แฮงค์ไม่ได้เดี๋ยวเรียกไอ้แฮงค์มาลุยหน่อย
มันเมื่อกี้มันสร้างเฟซ
มีคนแรปเร็วกว่ามันอีกเหรอ
<laughs>
โอ้ไอ้เฮียที่สู้ไม่ติดอ่ะ
โอ้
มันสร้างเฟซใหม่มาสร้างเฟซใหม่มาแล้วมันก็ไอ้นี่มาด่า
<laughs> ใช่ช่างสร้างเฟซใหม่ได้อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวถ้าเจอไอ้แฮงค์มันจะพูดไม่ออก
มีเพิ่งมีเนี่ยเล่นเกมไปได้7 ปีเพิ่งจะมีพวกเกรียนเหี้ยๆอย่างเงี้ยคือแบบ เกรียนเต็มรูปแบบอะเต็มสูบอะ
ไม่แล้วพอคุยจบเรื่องกันไปปุ๊บมีบอกอ๋อพี่อ๋อโอเคงั้นจบเรื่องนะอะไรเงี้ย บอกผมก็จะเกลียนของผมอย่างนี้ต่อไป นะพี่กรุงอ่ะไอดอลผมเลยเนี่ยที่อะไร
เออ นี่กรุงมา
พูดอะไรก็ไม่รู้
User was moved to your channel.
เอ้ย กรุงเรียกไอ้แฮงค์มาดิ
User was moved to your channel.
เหรอ
ฮะ
เออแฮงค์อ่ะ
มันยังไม่เลิกเรียนเลย
เอาเฮียละ เมื่อกี้เข้ามาเว้ยเข้ามาแล้วเว้ย
เข้ามาเล่นไหนไอ้หน้านะ
ในนี้แหละ
พอสู้ไม่ได้ปั๊บเปิดคลิปเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยมันยังเปิดลิปซิงค์ด่าดันไม่ทันในแฮงเลยวันนั้นน่ะด่าสองชั่วโมงติดๆอ่ะ
เออ
2 ชั่วโมงเหรอด่ากันอะ
เว้ย
เออ
เออ
มีคลิปไปกูเอามาลงดิเอามาลงให้ดูดิ
ด่าสองชั่วโมงติด
เออ
คลิปอัดไว้28 นาที
ด่ากันครึ่งชั่วโมงไม่หายจงหายใจอ่ะไอ้เฮียนั่นเงียบ
คือเสียงมันนี่แบบทุกคนรู้จักหมดแล้วอะตอนเนี้ย
มันลิป เสียงมันอันนี้ไปมันเหมือนว่าพอมันสู้ไม่ได้มันแบบร้องเพลง
ทำอะไรไม่ได้เออร้องเพลง
เออไอ้เหี้ยแฮงด่าซะแบบ
แม่งไม่กล้ามาแล้วมั้งเนี่ยรู้สึกออกเฟซหนีไปแล้ว
ไอ้ที่นี่มันประมาณแบบว่าใส่เสื้อตัวใหญ่ๆหน่อยนะเด็กแว้นประมาณเนี้ย
เฟซตัวปลอมตัวจริงมันใครไม่รู้
มันไม่มีรูปไม่เคยมีรูปมันเลย
ไม่ใช่รูปมันไม่ใช่รูปจริง
กูฟังจากท่าทางมันเนี่ยไอ้ที่นี่แม่งน่าจะนะ
เออ ไม่กูว่าละดูจากน้ำเสียงมานั้นน่าแบบผอมๆแห้งๆหน่อยแล้วคือแบบเด็กตัวเล็ก
เออผมผอมไม่แห้งแต่เสื้อตัวใหญ่อ่ะ
ใช่ ผอมๆแห้งๆอะไร
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กกูฟังเสียงดูเลย ได้แค่นั้นแหละ คือมานัดจริงๆแล้วไม่กล้ามานั้นน่ะถ้าเกิดมันตัวใหญ่มาต้องกล้ามายังไง หาเรื่องคนไปทั่วจริงๆไอสัตว์ เบนตะไลนี่แม่งทำสังคมเอฟแม่งเสื่อมทุกวัน
แม่งกระตุก
911เนี่ย เด็กข้างไข่อะฮะตี M4 บีเอ็มแต่ตี M4 นะ
คุย คุยเลยไอ้สัตว์
เฮ้ย
แฮงมาเนี่ย
ไม่มาวะ
มันออกมาแล้วดิแต่มันออกทีไปแล้วดิ
ฮัลโหลไงอ่ะ
เออ
โธ่แย่จัง
เดี๋ยวโพสต์หน้าเฟซเลยบอกคนชื่อคิวอะให้
พี่เต้ยเลยครับพี่เต้ยผมมันเคยด่าพี่ไปครั้งหนึ่งจำได้ปะ
สวัสดีครับ เออ
พี่รู้ปะเออ เอาไม่ดิเรียกมาดิ
มันด่า นี่มันมาคลิปแบบคลิป1คลิป2คลิป3คลิป4 5ตอนเนี้ยคือมาไม่หยุดเลยจนรำคาญแม่งอ่ะ
พี่ผมถามครับผมถามเรื่องจริงเรื่องจริงเลยนะถามเรื่อง
เนี่ย
อ่ะ
ใหญ่เรื่องจริงนึงบอกว่าแม่พี่ขายข้าวมันไก่จริงปะ
ไม่ขาย
เออ
เออ
เอาไม่ไก่บ้าน
ไอ้เหี้ยแม่งมั่วไอ้สัตว์ไอ้หน้าหีเนี่ย
มันบอก ไอ้เพื่อน
มันไปโม้ไปบอกว่าแม่เต้ยขายข้าวมันไก่เออถอยกับ
แม่ มันบอกแม่ ชื่อต่อย เลยโคตรคุยอ่ะ
เดี๋ยวผมอุตส่าห์เชื่อ
ควายกูไม่เชื่อมันตั้งแต่ที่บอกว่าไอ้เนี่ยที่บอกว่ามันไปกระทืบไอ้เสี่ยวชะมัดที่หน้าร้านนีโออ่ะแล้ว
เออมันโม้เว้ย
พี่แว่นกับพี่เทนมาห้ามวันแรง
เออบอกพี่แบนพี่เท่งมาห้าม
ไอ้สัตว์วันแรงเขาจะมาทำเหี้ยอะไร
กูถามพี่แบนพี่เท่งทำแล้วพี่แบนพี่เท่งมาได้ไงบอกพี่แบนพี่เท่งนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วอยู่เนี่ย ไอ้ขี้ย
ตัดแม่งไปตบไลฟ์สเต็ปหน้าลีโอ
ตอนแรกจะไม่เรียก นัดมาแต่พอเห็นมันบอกว่านัดบอกว่า นัดไม่ชอบนัดบอกว่านัดจ้างมันมาตอนแรก
ไม่ที่กูถามอ่ะ
โอ้โหจ้าง
สรุปมา
ที่กูถามบอกว่านัทเป็นคนเขียนสคริปต์ให้
ด้วยเหรอ
เออนัดเป็นคนเขียนสคริปต์ให้กูเลยเรียก
ผมอ่านผมด่าตามสคริปต์เขา
ใช่
โคมึงอ่ะ
ด่าตามสคริปต์นัดตามิโนพูดอย่างนี้เลยไอ้เฮียกูก็เลยจัดร้านบอก
โอ้โห
มันจะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเรียกนัดมา พอนัดมาเสร็จปั๊บเปลี่ยนเรื่องเลยบอกไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยเป็นคนอื่นแทนเล็บแรปเปิดเพลงไอ้เปิดเพลงร้องเพลงทั้งนั้นไอ้สัตว์
อ้าวไอ้นัท
อืม
มันชอบมาด่าพี่นัทแต่วันนั้นอ่ะ
อ้าวไอ้นัทอยู่เบื้องหลังไอ้สัส
เออ อ้าวกูอีกแล้วไม่ใช่แล้ววันนั้นมันก็เล่นกูอย่างนี้แหละ เบสเลย
อ้าวรู้อีก
กูเป็นคลองหลวงเจอได้
มีเอกลักษณ์
เป็นคลองหลวง
กูเป็นคลองหลวงเจอได้
มันมั่วพี่วันก่อนผมท้ามันไปมันยังบอกอยู่ตากสินอยู่เลยถามพี่กุ้ยมั่ว
เมื่อกี้มาเทสบอกอยู่
นี่ทำไม
เมื่อวันก่อนนี่เองมันเพิ่งมาป่วนวันก่อนนี่เอง
แม่งอยู่ทุกที่เลยเนอะไอ้เหี้ย
แล้วเจอแฮงนะฮะไอ้เหี้ยเนี่ยต้องเจอผม
คือมันจะให้กูออกไปออกเซนปิ่นอ่ะกูรู้อยู่แล้วออกไปไม่เจอแม่งอยู่แล้วไอ้เหี้ยบอก
นี่
บอกถ้าเกิดอยู่จริงๆให้ถ่ายรูปให้ถ่ายรูปแม่งมาเลยเดี๋ยวแชร์ให้
อะไรวะกูนี่คืออะไรวะ
ว่าไงครับ
ไอแฮงไงคลิปไอแฮงไง
เฮ้ยไม่ต้องแชร์ไม่ต้องผมอยู่เฉย
ไม่แชร์อะไรไปแล้วนะเหี้ยเรา YouTube แล้ว
วันก่อนมันเข้ามาด่าในทีเอสผมว่าใส่ซะไอสัตว์ออกไปเลย
ลบทำไมอ่ะ
ดูไม่ได้
ดูไม่ได้คลิปดูไม่ได้อ่ะ
ดูไม่ได้เหรอ
ส่วนตัวอยู่
ตั้งส่วนตัวโอ้โห
ตั้งสาธารณะก่อน
ได้ยินแล้วจะฮากูหัวเราะอยู่ข้างหลัง
แต่นัดยาพี่ผมขอร้องพี่
พอคนมาเยอะแล้วไม่กล้าผมไม่กล้าเปิดตัวเลยว่ะไอ้เหี้ยแบบว่ามันประมาณว่าถ้าเกิดอยู่กลุ่มแบบสมมติว่า แบ่งเป็นกลุ่มนะมีกลุ่ม JazzGod กลุ่มซามิโนกลุ่มอโมเทลอะไรอย่างเงี้ยคือว่าถ้าเกิดมันอยู่กลุ่มอโมเทลมันก็จะพูดอ้างไปกลุ่ม JazzGod กลุ่มซามิโนไปด่าโมเทลถ้าเกิดมันอยู่กลุ่มอย่างเงี้ยมันก็จะอ้างอื่นไปด่าประมาณนั้นอ่ะแต่พออยู่กันครบหมดแล้วอ่ะมันรู้จะอ้างใครอ่ะมันก็จะหายตัวไปเลยอย่างเงี้ยไม่กล้ามาแล้วเนี่ย พอคนอยู่เยอะ
พี่แต่ผมยิงไม่เข้าอ่ะ
เอาดิ
ใครไปเล่นร้านเกมอ่ะ
มันเล่นร้านมันเล่นร้าน
ผมยิงไอพีเมื่อคืนก่อนนะยิงไม่เข้าเลย
ก็ไอพีมันร้านเน็ตใช่ปะล่ะ
ครับไอพีร้านเน็ตครับ
รีเสียงก่อนนะก่อนเปิดคลิปอะ
หายไงเนี่ย
ดูแล้วดูแล้ว
พี่กุ้งเนี่ยทำร้ายผม
ไอ้สัตว์กูเหี้ยอะไรมึงบ้ามันเนี่ยเหี้ยเอเลี่ยนไอ้สัตว์กูไม่อยากจะคุยกับมึงไอ้เหี้ยมึงปัญญาอ่อน
ไม่ใช่แฮงเอง
มึงจัดมัน
สัตว์ไม่ได้ผมด่าแม่งฟรีก่อน
มึงจัดไม่มัน
นึกบทไม่ออกเลยเจอเหี้ยนี่
อ้าวก็ตอนแรกด่าไปแล้วพี่ไม่ฟัง
แป๊บนึง
ไม่ฟัง
ซึ่งมีคนแรปเร็วกว่ามันอีกเหรอ
ก็นี่ไงจะมีใครเนี่ย
ไหนคนไหนอ่ะ
ในทีเอส
เนี่ยแฮนนะฮะเนี่ย
อ๋อ ยัดแม่งเมื่อกี้
ไปกระทืบผมนะ
แค่เมื่อกี้กูยังฟังไม่รู้เรื่องเลยนี่จะมาเจอนี่อีกเหรอเนี่ย โอ้
22นี้ผมกระทืบได้แน่ดูทรงแล้ว
มันพูดแบบว่าประมาณว่า
มันไม่มาหรอก
เมื่อกี้มันบอกว่าอะไรวะ ตอนแรกคุยในเฟซนะมันบอกว่า เจอบ่อยบอกเจอ35ใช่ป่ะเจอบ่อยขับมอเตอร์ไซค์ไปเซเว่นน่ะเซเว่นประมาณว่ามันรู้แบบว่า ดูที่แถวเนี้ย
ความเคลื่อนไหวมึงเหรอ
มันรู้ดิ
แต่คือว่ากูวิ่งมอเตอร์ไซค์เข้าใจป่ะ
มันยังรู้เลย
คือกูงงไงไอ้เหี้ยมึงกูรู้แล้วมึงมาแนวนี้แต่แบบมาแนวแถคือว่ากูไม่มีมอเตอร์ไซค์อะแล้วกูขับมอเตอร์ไซค์ไปเซเว่นตอนไหนอะตั้งแต่เกิดมากูไม่เคยขับมอเตอร์ไซค์ไปเซเว่นไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูเดินไปเซเว่นกูก็เดินไปไม่ก็ถึงแล้ว คือ
มันบอกให้มึงเดินไปตรงอะไรนะหน้าวัดเคียอะไรแป๊บเดียวอะไรก็เจอแต่ผมก็บวกเลย
หน้าวัดไก่เตี้ยแต่คือ แล้วคือบอกว่าหน้าชัยพฤกษ์แล้วก็บอกหน้าแมคโครไหมบอกหน้าแมคโครไม่ไปบอกไปเซนปิ่นไอ้เหี้ยคือมึงจะไปให้ไกลทำเหี้ยอะไรล่ะแต่ตอนนั้นหลำห้าแบบบ้านกูอยู่ห่างกับ แมคโครจรัญแค่เนี้ยไอ้สัตว์ นับเป็นปิ่น มีคนเดียวมันไม่มีพวกเลย
เชื่อดิไม่มีพวกหรอก
แล้วมันบอกว่าพวกมันเยอะนะ อยู่กันหลายคน
ไอ้แฮงบอกพวกมันพวกอะไรนะพวกมันพวกอะไร
ว่าพวกเอกมัยผมว่าน้องพี่อาร์มโอรสคุย
โอรสเหี้ยอะไร
โอรสคุย แค่ดองบอกแค่เนี้ยไม่ก็แถไปเรื่อยอ่ะตอนแรกนัดไปตีบอกอยู่เอกมัยสักพักธรรมตักสิน เนี่ยมาเกษตรมานิโอไม่มาด้วย
คนละครึ่งทางบอกคนละครึ่งทางไปเจอไหนนะ
ถ้ามันนัดไปแล้วไปเจอพอไปจริงๆมันก็ไม่กล้าออกมา เพราะมันไม่อยู่แถวนั้นไงคือมันไม่มีตัวตนไง
ไม่กล้าเผยตัวหรอก
ใช่ถ้าเผยตัวตายไอ้เหี้ยปากเงี้ยตายจริงๆ ก็ตอนนี้อัดคลิปนานพอสมควรแล้วเดี๋ยวปิดคลิปก่อนก็คือว่าทุกคนฟังเสียงมันได้จำเสียงมันได้นะเดี๋ยวเปิด เสียงในนี่นิดนึงเปิดเสียงในคลิปฟังเสียงมันทีนึง
โอ้เหี้ยใครวะนะ
ที่มันมาด่าดีโน่เอางี้เลยอะไรเนี่ย
เอาไว้จากไปที่ใหม่
JazzGod เองลองไปถามดูดิก็คือตอนนี้ผมก็ไปถูกเขาทั้งผมก็ไซมิโนก็ไปถูกเขาผมเจอ
เนี่ย ประมาณนี้ผมอัดเปิดคลิปไปแล้วเรียบร้อย ก็ เสียงมันเป็นเอกลักษณ์นะมีคนเดียวในเอฟที่เฮียเสียงเฮียอย่างเงี้ยแล้วคือแรปก็แรปกากๆอ่ะไอเฮียแรปไอเฮียก็ไม่รู้ไอสัตว์เหมือนเด็กเพิ่งหัดแรปอ่ะ ได้แค่นั้นแหละ
เห็นเขาบอกว่าแพ้แรปอะไรแฮง
โชว์ดิ
หายังไม่เลย
แพ้
เขาบอกว่าเขาแพ้แรปแฮงนะฮะ
ขนาดแรป บอกแรปเก่งแรปเก่งบอกรับจ้างแรปไอ้เฮียพอแรปแข่งกับเนี่ย คนธรรมดาแรปแข่งแรปสู้ไม่ได้เลยเฮียแฮงนะฮะแรปไปเฉยอ่ะสู้มันไม่ได้เลยเอ้ยมันสู้ไม่ได้เลยสัตว์ ไอ้เฮียบอกรับจ้างแรปบ้าเปล่าใครจะจ้างมึงไอ้เฮียเด็กกะโหลกไอ้สัตว์
มาหลอกไม่หลอกว่ารับจ้างแรปมาด่าเต้ยบอกว่ากูจ้างมา
แม่ลาวใช่ไหม
เขียนสคริปต์ให้มันด้วยนะไอ้เหี้ย
หาโอกาสนัดเลยแบบสร้างห้อง TS หนึ่งไมเนี่ยผมจะจัดให้ เหี้ยไปหาโอกาส
แฮงอย่าเลยแฮงอย่าเลยไม่กล้าอย่าเลย
เนี่ย24 นาทีไปกดดูก่อนไป
แต่ได้เป็นชั่วโมงอ่ะพี่ขอน้ำเปล่าขวดเดียวแหละ
จริงอยากฟังว่ะเมื่อกี้กูยังฟังไม่รู้เรื่องเลย
เอา on เฟซอ่ะเข้า TS ป่ะ
มันตอบเฟซอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวกำลังบอกให้มันเข้า TS มา
เอาวะ
มันกล้าเข้าเหรอ
ตัวเตรียมงานแล้ว
มันกล้าเข้าเหรอ
เราปิดไมค์รอมันก่อน
เรา
เดี๋ยวมันไม่กล้าเข้าเดี๋ยว
ผมอยู่กันเยอะอย่างนี้ก็กลัวแล้วเนี่ยไม่เข้าหรอก
ไอเฟซบอกเขินนะเขินนะเขินคุยเหี้ยอะไรวะไอ้จัด อยู่กันเต็มเทีย
ขนตูดลุกแล้วอย่างเงี้ยขนตูด ร่วงแล้วอย่างเงี้ย
มาหรือเปล่า ส่งแดนดี้ปาเกียวไปกระทืบแม่งไอ้สัตว์มาแล้วมาแล้ว ทูช็อตนี่มันมาแล้ว
User was moved to your channel.
ยังไงวะ
เหรอคิวหัวทีมไวโซว่าไง
คิวหัวทีมไวโซเหรอ ทำคลิปเลยเนี่ย
เดี๋ยวได้คิวแล้วผมแม่ไม่ได้เดี๋ยวร้องให้ยูร้องให้ทุกครั้งเลย
เหี้ยลาก
เปิดคลิปดิ จะเปิดคลิปดิ
ซื้อไมค์มาใช้มั่งดิเฮีย มึงยังบอกไอ้เต้ยไม่ให้ไปซื้อไมค์แพงมาใช้อยู่เลย
เออไล่กูซื้อไมค์แพงไอ้ไมค์อัดคลิปมากี่สเต็ปแล้วไอ้สัตว์ชัดปกติไอ้เฮียนี่มาถึงให้กูซื้อไมค์ใหม่ไอ้สัตว์
หูฟังไม่ดีหรอ
เออ ยังไงวะโหลปิดไมค์ทำไมอ่ะ
เรียกเพื่อนอยู่พี่
โอ้ยเหี้ยนึกว่าเจ๋งจริงว่ะไอ้สัตว์บอกแล้วตามเงินแล้วตามเงินคุยใครจ้างมึงตลก แอปเสี่ยวอย่างงี้ไอ้ควายใครจ้างมึง มึงหาเรื่องคนอื่นเขาเองไอ้ควายแล้วมาอ้างคนอื่นเขา
ชื่อแฮงได้ไหมฮะ
ไม่ต้องบอกผมไม่สู้ ปิดไมค์เลยครับเปิดไมค์เลยอ่ะไอ้เหี้ย
เปิดไมค์ดิสัตว์ไอ้เหี้ย
เออแฮงจัดดิแฮงจัดดิ
เนี่ยพ่อมึงตายไอ้สัตว์ฮะ
User joined your channel.
เฮ้ยแฮงอย่างเงียบดิ
เฮ้ยมึงจะมาพูดมาก่อนเหี้ยมึงไม่สู้มึงกระโปงกว่าคุยแม่เป็นไอ้ปัญญาไม่ไหนสัตว์ฮะ
เออ
เปิดไมค์ดิไอ้เหี้ยเด็กกระโปงกระโหลกอะไรเหี้ยอะไรมึงว่าเจ๋งไอ้สัตว์ไอ้กระไมเหี้ยอะไรไปคุยอะไรพ่อมึงตายแล้วนะเหี้ยอะไรพ่อมึงไม่สั่งไม่สอนแล้วสัตว์เหี้ยอะไรมาป้ายควาย
ไม่สู้ครับผมไม่สู้ด่า
ไม่สู้ควายอะไรมึงงงเหี้ยอะไรสัตว์พ่อมึงตายไงเหี้ยแม่งเป็นกระป๋องไอ้สัตว์
ไม่สู้ไม่สู้ผม
โอ้ยควายอย่ามาลาวกา
ไม่สู้
มาป้ายสัตว์มึงมาลาวกาไม่สู้พ่อไงเหี้ย
ไม่สู้
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนไอ้เหี้ยพ่อมึงตายไปเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงอยากมือควายแต่คำนั้นมึงพูดในคำนั้นเลยแม่พูดได้แค่นี้แม่มึงเป็นจากกูไม่ได้เลย
พ่อแม่มึงตายแล้วสรุปนี่รู้อะไรสัตว์เหี้ยมาป้ามงเงียบเงียบเงียบ
เอาเงียบเงียบก่อนแพ้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแพ้นะเว้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรกูพูดเป็นชั่วโมงไอ้เหี้ยพ่อมึงปลูกไอ้นะเสาอะไรสัตว์พ่อมึงแต่งหมาสกลนครไม่ได้ฮารุอีดอกเหี้ยมีเหี้ยอะไรจะปะซิวไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยเย็นๆกันหน่อยครับ
เอ้ย
เฮ้ยได้หมด
เงียบเงียบที่แพ้นะเว้ยเฮ้ยอะไรวะเอาหนีเลยเอาเพชรเลย ไปเลยตัด
เลย
โอ้ได้แค่นี้เหรอวะแล้วกลับ
มันกลับไปดูแม่มันว่าป่วยในหีไดโนเสาร์เปล่า
เอ
เหนื่อยเลยโหยังไม่ได้
มีแต่คนเกลียดแม่งหลายตัดจริงๆ
โอ้โหยังไม่ได้ครึ่งเลย
เอ็ดแม่นี่มึง ตีเลยสัตว์กูเชื่อแล้ว
22นี่ผมนะขออย่างเดียว ผมรักพี่ๆทุกคนนะ22นี่อย่า
ผม
โอ้อะไร
อะไรวะ
ไปเลย
ไปเลยเนี่ย
เหี้ยไม่ได้เหี้ยนะพี่เต้ยอะไรวะ มันต้องเจอคนจริงอย่างผมนี่ผมเหี้ยเนี่ย
ท้อนอ่ะเทพอ่ะ
เฮ้ย หาเทพมาทอนครับ
มา
ไม้
นี่กูนี่หว่า
ปิดไม้ซ้ายบนเลย
ไม้ซ้ายบนเลย
อัดคลิปอยู่ด้วยเดี๋ยวมันเข้าคลิป
ครับได้ยินไหมเอ่ย
โหล
โอ้โห
ปิดแล้วปิดแล้ว
เมื่อกี้มีอะไรกันเหรอครับ
ก็ฆ่าเลยจากในคลิปที่มาด่าเลย
ไม่มีอะไรครับ
ทีนี้เป็นห้าคนมาอีกทีดิ
คือพอเอามาจริงๆแล้วคือเอาทุกอย่างมาเปิดตัวมาทุกอย่างแล้วอ่ะมันก็หมดหนทางไงเข้าใจป่ะอ้างคนนู้นทีคนนี้ทีพอเอามาจริงๆไม่กล้าไง
มีอะไรกันครับพี่เต้ย
อ่ะก็ตามที่คลิปมันแหละที่มาด่าไง มันอ้างเป็นคนนู้นแต่คืออย่าไปเชื่อในคลิปบางทีนะถ้าเกิดมันมีคลิปลงอ่ะอย่าไปเชื่อมันเพราะว่ามันจะอ้างเป็นคนนู้นแบบว่าอ้างเป็นคนชื่อคิวประมาณนั้นอ่ะ จริงๆอาจไม่ใช่ชื่อคิวก็ได้เข้าใจป่ะแล้วคือจะอ้างให้คนชื่อคิวโดนกระทืบแทนมันเข้าใจป่ะ ประมาณนั้น
แล้วพี่เห็นคลิปล่าสุดที่มันร้องเพลงร็อกไอแรปไอ ร้องเพลงอะไร
เยอะเยอะ
ลาวยังลาวอยู่ครับบอกแค่นี้สเต็ปแรปแค่นี้ยังลาวอยู่
เอาจริงก็คงไม่ได้
อย่าบอกนะว่าคนเดียวกันอ่ะ
ดูแต่ที่แท้จริงไง
เสียงมันมีคนเดียวแหละเสียงอย่างเงี้ย
ดูครับเนี่ยแต่ที่แท้จริงเนี่ย
อ๋อไอ้นี่ อ๋อผมรู้
ผมอ่ะน้องแข็งแข็งยาดอง
มันอยู่ข้างบ้านผมเองไงเนี่ยโอ้
ถ้าเกิดมาเข้า TS ไหนไปฝากแบนด้วยใครเป็นแอดมินใน TS นั้นนะฝากแบนด้วยเราต้องต่อต้านในพวกนี้จริงๆเลยคือ ง่ายๆ
ต่อต้านโปรใช่ป่ะ
คือมันอาจจะเป็นคนที่ใช้โปรแล้วคือโดนกูโพสแบนส่งแบนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือ
ใช่แค้น
แล้วมันแค้นประมาณนั้นแหละ
ทุบโต๊ะทุบโต๊ะ
อ๋อครับโต๊ะ มันก็เป็นไปได้อะครับ
พอจริงๆแม่งหายไปแล้วว่ะสัตว์เลยแม่ง ตากูตั้งนานแม่งไม่ออกไอ้เหี้ยพอเจอแฮงนะแฮงนะฮาทีไปเลยสัตว์ปิว
งั้นเดี๋ยวผมโทรให้เอาปะครับเดี๋ยวผมโทรให้มันมาอีกเอาปะครับ
เอาดิโทรมาออนมา
มีเบอร์มันอยู่เดี๋ยวเคลียร์ดีๆนะครับโอเคครับ
มาอีกก็ดับอีกอ่ะมันพูดแค่เนี้ย
หูดับไอ้เหี้ยหูดับเลยไปเลย
พี่ผมยังไม่ได้ครึ่งบทเลยเนี่ยยังไม่มา
มันกลัวแฮงนะเนี่ยจริงๆเว้ยไอ้พอมาพอแฮงมาบอกไม่สู้ไอ้สัตว์พอสู้รับมือไม่ได้
มันโดนผมในเทสทามิโนไปทิ้งพี่ผมด่าแม่งคาเลยอ่ะแม่งยอม เฮ้ยหมื่นลี้มาพี่พิมพ์เลยครับ
สวัสดีครับพี่พี
ครับไอ้เต้ยมึงไม่ใส่เอสให้กูวะ
ไฟฉายทานหมดยังไฟฉายทานหมดยังเดี๋ยวกูเปลี่ยนให้
คาตื้อ
ฮะพิมพ์ ไฟฉายมันทานหมดยังไอ้สัตว์
ไปแม่
ไอ้เหี้ยนี่เล่นเซิร์ฟ1กับ2มันสเต็ปเดิมไอ้เหี้ยเหลือคนสุดท้ายตลอดทีมบุก
ไอ้เหี้ยยิงเมื่อวาน
ทีมรับไม่ต้องสืบทีมรับชื่อแม่งคือคนแรกไอ้สัตว์แม่งดันทีมรับชื่อคนแรก
ตายคนแรกตลอดไอ้สัตว์
อันนึงแฟนโทรมาเดี๋ยวมึงคุยไปก่อนดิ หรอ
เอาเดี๋ยวเบิบมาหากู
เดี๋ยวยังไม่ถึง50คนเลยเฮ้ย
เดี๋ยวเบิบมาเว้ยมาจันเว้ย
นี่พาพวกพามาหมดเลยพามาออนหมดเลยพาโมแล้วก็
ไอ้แฮกมึงหายไปไหนมาวะ
ว่าไงพี่
มึงหายไปไหนมา
เล่นฮอนพี่
เล่นฮอนอะไรไม่เคยทักไม่เคยอะไรเลย
อ้าวพี่ไม่ทักออกมาผม ไปรู้ไหมล่ะพี่เล่นไหม
เว้ยกรุงบางเขนไอ้สัตว์
อ้าวพี่จะด่ากรุงบางเขนนี่พี่
มึงโดนทั้งต่อยกูไม่ช่วยนะ
ขอโทษครับ
พี่ทำร้ายกรุงบางเขนอ่ะผมขอร้องเขาน่ารักพี่กรุงอ่ะ ดูหน้าตาเขาดิพี่ตัวอ้วนๆหน่อย
ด่าสู้แฮงนะจ๊ะแฮงนะฮะไม่ได้แฮงซามิโน
เอ้ยเมื่อกี้มีใครยิงเน็ตมันปะครับ
ไม่มีครับ
ไหนมันอยู่ไหน ไอคนเมื่อกี้อยู่ไหนไอคนมันแกล้งเพื่อนกูอยู่ไหนเต้ยไอแกล้งไอเต้ย
เดี๋ยวคุย
ออกไปแล้ว
ไอสัตว์เดี๋ยวกูจะด่าครับ
รอสักผลงานรอสักผลงานเพลงครับมันในนี่อยู่ มันบอกเน็ตเข้าไม่ได้
ไม่ใช่หรอกมันหาบทด่าอยู่นายเชื่อผมป่ะ
นะ ผมโทรไป
คนจริงไม่คุยลุยอย่างเดียวกูป้อนสติ๊ก
มันหาบทด่าอยู่เฮียเนี่ย
กูว่าป้อน
มันถ้ามันเจ๋งจริงแบบผมมันเข้ามาลุยแล้ว
ใช่นายเฟี้ยวว่ะเฟี้ยวเงาะ
ผมไม่เฟี้ยวหรอกครับ
อย่างนี้แหละ
เจงแม่งกูคนจริงอ่ะไม่คุยลุยอย่างเดียว
เงียบปากไอ้สัตว์จะโดนตบกระบาลให้นะ
50คนเข้ามาอีกดิเฮ้ย
ไม่มาแล้วไอ้เหี้ยดูคนเรียนออนมันเท่าไหร่กี่คนมันในห้องเนี้ย28คนห้องเดียวไอ้สัตว์28คนห้องเดียว มีแต่คนอยากฟังครับไอ้เหี้ยพอรัดอัดคลิปลงคลิป YouTube ไอ้เหี้ยอย่างเก่งเลยสัตว์พอมาจริงๆแม่งเจอไม่กล้าแล้ว
ใครก็ได้อ่ะ
User joined your channel.
เหรอเอามาพอ
มันบอกว่าแข่งตอนที่ไปรายการออนไลน์อ่ะออนไลน์พ่อมึงออนไลน์มันจะแลนทำเหี้ยอะไรล่ะบอกเจอกูที่งาน บอกกูไม่กล้ามองหน้าไอ้สัสทีม APE ไม่ไปวันนั้นไม่ไปแข่งบอกอยู่กับนัทมิโนมองหน้ากู ไอ้เหี้ยนะมันไม่ได้แข่งเลยไม่มองหน้ากูตอนไหนวะ
ไอ้เต้ยมีหน้ามันปะ
ไม่มีมันไม่มีรูปมีแต่เสียงเดียวเสียงมันก็เสียงเดิมตลอดอ่ะ ทุกคลิปอ่ะคือรู้ว่าถ้าเกิดไอ้เหี้ยนี่มาปวดหลายเทสแล้วปวดทุกเทสเลย
ไอ้เหี้ยวันงานเจอกูได้สติ๊ก
อ่ะ ไม่มาแล้วมั้งรู้สึกไอ้เหี้ยพอเจอแบบว่าเปิดโปงแล้วอ่ะ
เพื่อมันในเน็ตเข้าไม่ได้ครับนึกว่าใครยิงเน็ตมัน
ไม่มีใครยิง
ไม่มีใครยิง
ถ้ามันออกอย่างเงี้ยแสดงว่ามันออกเองเว้ย
มันออกลิฟวิ่ง
ไม่ได้
โดนยิงมันจะเป็นอันนี้เว้ย
ลิฟมึงยิงมาไหนสัตว์
ลิฟวิ่งมันออกกดออกเองถ้าเกิดมัน drop บาแสดงว่ามีคนยิง
ยิงไม่ได้นะยิงไม่เข้ายิง
connection lost อะไรพวกเนี้ย
เมื่อกี้ผมยิงไปแล้วยิงไม่เข้า
โอ้โหเล่นร้านเกมเลย
ยิงเจอเกมเมื่อกันจะยิง
มันเน็ตตั้งหลายเส้นยิงไม่เข้าหรอก
Microphone muted.
นะ
เส้นเดียวก็อยู่แล้ว
โอเคไงเดี๋ยวปิดคลิปก่อนเลยแล้วกันอะไรไม่รู้ว่าขายอะตอนเนี้ย
โอเค